ปัดปัดแม่ ฟินแลนด์คาเฟ่สาขา 2 นะ ก่อนถึงสนามบินขอนแก่น หน้าโรงพยาบาลนะคะ เว้ย เปิดแล้วเด้อ คับคั่ง ผู้คนพร้อมเข้าสนับสนุนนะคะ เสิร์ฟของอร่อยเนาะ เค้ก อันข้าวละซองนะ อยากซิมเด้พี่น้องค่ะ เอ้ย จิตแจ่มใส พี่ชายบอสโนตอยู่เคียงข้างเสมอนะคะ ปังๆ รวยๆ เจริญรุ่งเรืองเด้อพ่อเอ้ย ชีวิตช่วงนี้แสวงหางานเงินเนาะ สร้างผลรอบข้างให้มีรายได้ ให้มีเงินนะคะ ใช้หนี้สินเนาะ ว้าย สร้างรากฐานให้เจ้าของและคนใกล้ตัวพี่น้องค่ะ เห็นแล้วก็ปลาบปลื้มปีติ เขาก็พูดอยู่เนาะ เมื่อวานนี้ดราม่าอันหยังกัน ดราม่าอันหยังกัน เขาเว้าถึงลูกน้องเขาเนาะ เว้าถึงเพื่อนเขาเนตตี้ไปเมืองลาวไปสอยผู้สาวลาว เบิ่งดิเนี่ย ความสุข สุดท้ายติงแตกเดือด คนผิดใจให้เว้าหยังกะผิดใจ เว้าหยังกะไปโยง เฮ็ดสมองให้ว่าง บำรุงบำเรอตามความเจริญรุ่งเรืองของคนเจ้าของไปซะแม่ จะมาม่วนวนเข้ามาหาเรื่องสะกิดให้เจ้าของทุกข์ใจเฮ็ดหยัง เพราะทางนี้เขาบ่ทุกข์ดอกเด้อ เขามีแต่สนุกสนาน มีแต่ม่วนหาเงินหาทองนะ เสิร์ฟความโด่งความดัง เสิร์ฟเงินเสิร์ฟทองให้คนรอบข้างได้มีกินมีใช้นะ กินอิ่มนอนหลับ อยากได้หยังก็ได้ดังฝันดังต้องการทุกผู้ทุกคนที่เข้ามานะ บ่ว่าฟินคลับกับปังเนาะ ครูชื่อหยังก็ลืมแล้ว มา 15 วันได้เงินเป็นแสนนะ สร้างฝันให้กับทุกคนมีเงินใช้ แตกต่างกันหลายพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศดิ ฮู้ แต่ว่าเลิศหรูปานยุโรปเด้อร้านเพิ่นนะ ว้าย
ไอ้บาริสต้าสุดหล่อ
มีแต่งานแต่งาน สมองหันซ้ายหันขวา แล้วคนเขาเอิ้นว่าคนเบื้องหลังเนาะ ต้องบอกว่าเบื้องหลังนะ มาตรฐานช่วยเหลือทุกมุมนะคะ พี่ชายก็คอยสแตนด์บาย ที่ปรึกษาระดับผู้บริหารนะคะ ทุกผู้ทุกคนเนาะ น้องโกกิก็เป็นเสาหลักนะคะ น้องน้ำตาลอยู่ที่ฟินคลับเนาะ เป็นเสาหลักให้กับพี่ชาย เบิ่งเอาเด้อนะ อายุยังน้อยๆ กันทั้งนั้นเลย แต่ได้แนวคิดข้อคิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ผู้จัดการบริหารนะคะ ส่งต่อให้น้องๆ มีงานทำนะ เก่งขึ้นระดับผู้บริหารช่วยเหลือเบื้องหลังให้กับพี่ชาย เพราะว่าพี่ชายก็บ่อยู่ซื่อเนาะ ทั้งวิ่งคอนเสิร์ตกับลูกๆ โตเกียวนำนะ ไปทางไหนก็มีแต่เงินแต่ทอง อย่างว่าไปเที่ยวสังใดให้ได้เงิน แม่ๆ FC ก็ตามไปกันทุกทีเนาะ พวงมาลัยออนไลน์ ยินดีทางออนไลน์นะ ทุกทีพร้อมสนับสนุน อันเนี้ยภาคภูมิใจ บ่ต้องมาห่วงดราม่า สร้างผลงานให้แม่ฮัก เนา ยิ้มตามกับความเจริญรุ่งเรืองกับข้อคิดหัวคิดของเพิ่น เบิ่งนี้ เฮ้ย ตื่นมาก็ซื่นใจเด้
ลอดช่องไทยวันนี้มี 300
โอ้ 300 ชิ้นวันเนี้ย จะเหลือไหม
คือบอกเลยว่า เราเลือกลอดช่องมาจากวัดเจ็ด เพราะว่ามันจะแซ่บครับพี่น้อง
เห็นไหม แม่ค้าที่ร่วมงานด้วย ได้งานเพิ่มนะคะ เปิดสองสาขา ร้านข้าวช่องร้านเดียวกัน ได้